Pumpchi Story สวัสดีครับ เปิดกรุสมบัติรองเท้า ที่แบบผมสะสมมาเนี่ย ทั้งหมด 8 คู่นะจะเป็นคู่แรกเลยแล้วกันที่ผมซื้อมาทีแรกเลย ก็เป็นนี่ ULTRABOOST มันเขอะแล้วเห็นนะ ULTRABOOST รุ่นแรก ซื้อมาประมาณปี 60 น่ะ ที่มันออกรุ่นแรก อันนี้เหมือนเป็นรุ่นคุกกี้โอริโออ่ะเห็นนะ สีมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แต่สภาพตอนนี้คือมันเยินมากแล้ว คือแบบว่า ทั้งความสกปรก ทั้งแบบ รอยแตกรอย ขาดนะเนี่ยเห็นนะ อันนี้ก็ใช้มานานขาดตรงนิ้วโป้งประจำเลย นี่เบอร์ 42 ULTRABOOST รุ่นแรก ก็ใช้มาเรื่อยๆ ใส่บ้างพอหลังๆ พอผมซ่อมพื้นซ่อมอะไรเนี่ย แล้วก็แบบมันขาด ซ่อมยากด้วย เนี่ยเอากาวเอาอะไรมาติด มันก็ ไม่ค่อยดีแล้วสึกหรอไปตามกาลเวลา เนี่ย อันนี้เคยใช้ปีนเขาที่ตรงประจวบด้วยนะ ตัวเนี้ย feel การใส่วิ่ง วิ่งอาจจะไม่เหมาะมาก เพราะพื้นมันนิ่มเกิน แต่จริงก็วิ่งได้ แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเวลาวิ่งบนพื้นคอนกรีตอะไรเงี้ยแต่ใส่เที่ยวใส่อะไรทั่วไปเดินปกติ ก็จะรู้สึก feel แบบนิ่มๆ ยวบๆ นิดนึง เพราะมันเป็นรุ่นแรกเนาะ มันเป็น UltraBOOST รุ่นแรก ซื้อมาประมาณตอนนั้นนะ 7,000 คู่ที่ 2 จะเป็นนี่ ให้ดูใกล้ๆ ASICS Tartherzeal นะ สังเกตว่ามันจะ สีมัน จะสลับกันซ้ายขวาเป็นรุ่นของมันเลยครับ สีน้ำเงินกับสีชมพู ออกแดงๆเนี่ย แล้วก็เชือกว่าสลับสีกันทุกอย่างมันสลับกันหมดเลย มันเป็นรุ่นของมันเลย Tenka นะครับ รุ่น Tenka Tartherzeal Tenka เจ้าตัวนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นปี 62 ใช้วิ่งดีดีมากก็คือเบา ด้วยความที่มันเป็นเนี่ย ผ้ามันตะข่ายแล้วก็พื้นมันค่อนข้างดี นะเบามากวิ่งดี อันนี้ผมใช้วิ่งประจำตัวเนี้ย เดินใส่เที่ยวได้อยู่ แล้วก็วิ่งวิ่งก็เดินสบาย เดินสบายวิ่งดีนะประมาณ 4,000 กว่าบาท ถือว่าไม่แพง แต่ตอนนี้ไม่น่าจะหาได้แล้ว ผมซื้อที่ ASICS Shop เลยเนี่ย ตัวนี้Tenka Tartherzeal โอเคเนาะรุ่นสามเป็นตัวนี้ Nike Revolution มันก็ ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใส่มากนะตัวนี้ ซื้อมารู้สึกว่าพอใส่แล้วมันก็เฉยๆ แต่มันก็ใส่เดินใส่training ได้ แต่ผมว่าวิ่งไม่น่าจะดีเท่าไหร่คือตัว รองเท้าก็ค่อนข้างหนักหนักพอสมควร Nike Revolution อาจจะวิ่งเหยาะๆเบาๆ หรือว่า ใส่เล่นฟิตเนสอะไรได้อยู่นะ คิดว่า แบบที่อาจจะไม่ต้อง running หนักมาก มันก็ running ได้แหละ1,000 กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิด ตัวรองเท้าค่อนข้างหนัก แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลย ตัวไหนที่ซื้อก่อนซื้อหลังคู่ที่ 4 เป็นตัวนี้ ตัว LINING LINING Red Hare มั้ง Red Hare 4นี่แหละ ตัวนี้ ดูพื้น LINING Red Hare 4นี่ครับ สีมันก็เป็นราวๆนี้จริงๆมันมีหลายสี แล้วจริงๆมันเป็นเชือกสีดำแต่ผมสลับเอาเชือกตัว PUMA ด้านหลังมาใส่นะ ก็นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ เป็นรองเท้าของจีน LINING เป็นแบรนด์จีน แต่ถือว่าใส่สบายอยู่ ผมเคยใส่ไปเที่ยวเดินเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีไม่ค่อยปวดเท้าออกกำลังกายได้วิ่งวิ่งดีเคยวิ่งอยู่ เคยใส่ตัวนี้วิ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะ ก็ถือว่าโอเค เนี่ย LINING Red Hare 4 Pro นะ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาท สั่งจาก AliExpress โดยตรงเลยเว็บจีน AliExpress นะครับ ประมาณ 2,000 กว่าบาท มีโค้ดเคิร์ดอะไรส่วนลดเนี่ย ก็ตามนั้นซื้อมาต้นปี 22ต่อไปคู่ที่ 5 คู่ที่ 5 ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ซื้อใกล้ๆกันเลย ซื้อหลังจากนั้นไม่นาน นี่ เป็นLININGเหมือนกันแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่มัน ผมไม่แน่ใจเขาเรียกรุ่นอะไรSS อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่า เนี่ย อันนี้LINING LINING เหมือนกัน ซื้อหลังจากนั้น ซื้อหลังจากคู่ดำเมื่อกี้ประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยก็ถอยตัวนี้มาอีก อันนี้สั่งมาจาก Lazada ช่วงนั้นก็คือ search ดูแล้วเจอคู่นี้ชอบสีชอบลายมันแล้วก็ราคามันดี ประมาณ 1,800มั้ง1,800 1,900ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้คือใส่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วเดินแบบวันหนึ่งเป็น10-20 กิโลเดินไปเที่ยวอ่ะ เอาคู่นี้ไปคือจบหายห่วงไม่ค่อยปวดส้นเท้านะ ใส่สบาย กลับมาโรงแรมไม่ปวดเท้า โอเค ตัวนี้เบอร์ 42.5 นะ ส่วนใหญ่ผมจะใส่ราวๆนี้ 42 42.5 43 นะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูคู่ที่ 6 คู่ที่ 6 เรียงมาเป็นคู่นี้ ตัวนี้ซื้อเมื่อปี 23 นะครับ เป็น Puma นี่ Electify Nitro ตัวนี้นะตัวนี้ก็ดีนะครับ เบาพื้นเบามาก แล้วก็ตัวหน้าผ้ามันดี แล้วก็เนี่ย เคยใส่วิ่งอยู่ 2 ครั้ง ดีอยู่ เบา น้ำหนักไม่เยอะ ใส่สบาย ก็แต่ว่าข้อเสียของมันคือเนี่ยลาย เห็นนะ ตรงเนี้ยให้ดูชัดๆเนี่ยครับ เห็นนะ ลายตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าไม่ค่อยทน บางทีถ้าเราแบบวิ่งวิ่งเดินเดินใส่เที่ยวอย่างเงี้ยแล้วไป ขูดกับ ฟุตบาทหรือขูดกับขอบอะไรสักอย่างเนี่ย ลายหลุดง่ายมากเนี่ยนะ ปึ๊บหลุดแล้ว ไม่ค่อยทนข้อเสียของมัน คือลวดลายมันอะเหมือนสกรีนมาหรือว่า ทำมาไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เป็นข้อเสียของมันเนี่ยเป็นสองข้างเลยซ้ายขวาเห็นนะข้างนี้ก็เป็น ลายมันจะขาดขาดเนี่ย เกี่ยวอะไรหน่อยนึงขาดแล้ว เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ ให้ดูกัน ต่อไปคู่ที่7นี่ ULTRABOOST Light นะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทมั้ง 2,900 หรืออะไรเนี่ย ก็ใส่ดีเบาอยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้แบบ ลอง test วิ่งนะแต่เดินก็เดินสบายอยู่พื้นตัวนี้มันจะดีกว่าตัว ค่อนข้างดีกว่าตัวรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกนะ รุ่นแรกพื้นจะเด้งเกินนิ่มเกินตัวนี้ มันจะ firm ขึ้นแน่นขึ้น แล้วก็ดูแบบว่า เวลาวิ่งมันจะไม่ ยวบจนเกินไป เพราะว่าเขาพัฒนาตัว โฟม UltraBOOST เนี่ยให้แบบมันมีความแน่นมากขึ้น พื้นยางก็เป็นพวก Continental เหมือนกันส่วนใหญ่พวก UltraBOOST ก็เป็น Continental ทั้งหมด แล้วสังเกตตรงนี้นะมันจะรัดทำให้แบบเหมือนรัด แล้ววิ่งกระเทือนกระเทือนหรือว่าไปข้างหน้าเงี้ยตัวนี้มันก็จะ ล็อกเหมือนตัวล็อก กลางเท้าเราไว้ ตัวสุดท้าย item สุด rare ของผมอะ มันไม่ใช่รองเท้าวิ่ง นี่ New Balance 991 V2 Made in UK รุ่น รุ่นอะไรเขาเรียก รุ่น UK อะไรเนี่ย ที่มันจะเป็น Limited Edition ที่มันจะสีมันจะต่างกันตรงเนี้ยเนี่ยต้นเห็นนะ ตัวนี้เป็น sneaker อะ sneaker มันไม่ได้แบบเน้นวิ่งอยู่แล้วแต่จริงๆก็จะวิ่งก็วิ่งได้นะแต่ผมไม่เคยใส่วิ่งเลยมันแพง ไม่กล้าเอาไป สมบุกสมบันเยอะราคา 14,000 นะคู่นี้ 14,000 เนี่ย 14,000 ของแท้จากช็อปเซ็นทรัลเวิลด์ครับ สีนี้ไม่น่าจะหาได้อีกแล้วนะครับในช็อปไทยเพราะว่าเขาตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยเขาบอกเหลือประมาณ2คู่3คู่แล้วก็ เขานำเข้ามาแค่ไซส์หนึ่งก็คู่หนึ่งไซส์หนึ่งก็2คู่อะไรเงี้ยไม่เยอะฉะนั้นหมดแล้วน่าจะหมดเลยนี่มันจะเป็น sneaker casual ใส่สบายเดินเล่นเดินเที่ยวตามห้างตามถนนตาม ไปเที่ยวตามที่ต่างๆแต่ว่า คิดว่าไม่แนะนำดีกว่าเนาะถ้าจะเอาตัวนี้ <laughs> ไปใส่วิ่งเอาพวก running พวกนั้นดีกว่าพวก Ultraboost Light พวก ASICS พวกอะไรเงี้ยนะจะเหมาะกว่าอันนี้ก็เป็น sneaker ใส่เที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเหมาะเท่สวยนะ ส่วนตัวเลยผมชอบที่สุดนะถ้าเป็นรองเท้าวิ่ง นี่ครับ ASICS ขวัญใจผมใส่สบายดีสุดผมใช้วิ่งสวนลุม10 กิโล20 กิโลมาแล้วแล้ววิ่งบ่อยมากตัวนี้ใช้บ่อยแต่ถ้าใส่เที่ยวก็แน่นอน New Balance เนาะ ใส่เที่ยวใส่เดินห้างไปงาน ตัวนี้ผมก็ชอบเป็น อีกตัวหนึ่งที่ ใส่สบายนั่นแหละก็ชอบอยู่ โอเคครับวันนี้ก็รีวิวไปหมดแล้วทั้งหมดเปิดกรุทั้งหมดเลย8คู่ของผมที่รีวิวไปเนาะก็นั่นแหละใช้เป็นประจำใช้เที่ยวใช้ออกงานใช้แบบออกกำลังกายนะ8คู่นี้ โอเคก็ใครที่มีคำถามอะไรหรือแบบสนใจสอบถามอะไรอย่างนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายวันนี้ไปก่อนนะครับ